เรื่อง
โอเค
โอเคค่ะพี่ไมค์
ผมใครถาม
พี่ไมค์คะวันนี้มาในฐานะ Friend of Guerlain ค่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ก็รู้สึกดีใจก่อน แล้วก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าจริงๆแล้ว Guerlain เป็น แบรนด์ที่เรารู้จักตั้งแต่เด็กๆเลยเด็กๆคือ6-7 ขวบอะครับแล้วเราก็ใช้ Guerlain อยู่มาพักใหญ่ๆแล้วแหละ เราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งที่เราได้เป็น Friend of Guerlain แล้วเป็นคนแรกของ Southeast Asia ก็ยิ่งประทับใจและดีใจครับ
เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นี้มันดียังไงอะคะมันตอบโจทย์เรายังไง
คือจริงๆถ้าระบุเป็นผลิตภัณฑ์ก็ยากเพราะว่าจริงๆดีเยอะมาก
อ่ะทุกอย่าง
ต้องบอกว่าทั้งตัวแบรนด์เองเขามีความ heritage ยาวนานและเป็น heritage ที่เปิดรับอะไรใหม่ๆที่เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามทั้งภายในและภายนอกหลายๆอย่างครับซึ่งความเจ๋งของ Guerlain คือตรงนี้ถ้าสังเกตจะเห็นว่าตัว Product หรือหลายๆอย่างของ Guerlain จะมีความสวยงามที่ผมเรียกว่า heritage แต่ไอตัว insight ข้างในของเขาเขายังแบบ develop ตลอดเวลานั่นคือความเจ๋งครับ
อย่างพี่ไมค์เองเป็นคนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ครับ
รู้สึกแบบยิ่งแบบว่า ภูมิใจขนาดไหน
ก็ดีใจมากก็ภูมิใจมากจริงๆแล้ว มาอธิบายเป็นคำพูดยากนะแต่ว่ารู้สึกประทับใจมากอย่างที่บอกไป Guerlain เป็นแบรนด์ที่เราอ่ะเหมือนเป็นแฟน FC เขาอยู่แล้วเราก็ดีใจที่วันหนึ่งทาง Guerlain ให้เกียรติ เราให้เป็น Friend of Guerlain ประจำประเทศไทยแล้วก็เป็นคนแรกของ Southeast Asia ดีใจมากๆโอ้ภูมิใจ
อย่างนี้คุณแม่ต้องภูมิใจมากกว่านะเพราะแม่แบบใช้มาตั้งแต่
แม่ก็ใช้อยู่แม่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Guerlain
ใช่จริงๆเขาใช้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเขาใช้เกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็ยังใช้อยู่ก็ดีใจครับโทรจริงๆวันแรกที่รู้ปุ๊บ ก็โทรไปบอกแม่แม่เขาก็น้ำเสียงเขาเราจะรู้เลยว่าเขาเอ้ย Guerlain เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ happy
วันนี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยมีใครอยากให้พี่ไมค์ฝาก
ครับ ก็วันนี้เป็นวันเปิดตัว AR Cream สูตรใหม่นะครับของทาง Guerlain จริงๆก็ต้องบอกว่า Product Line ของ Guerlain เนี่ยมันมีความเจ๋งมีความดีอ่ะเยอะมากมันไม่ใช่เฉพาะคนที่อายุ 30 up ใช้ได้แต่จริงๆคนที่ เริ่มเป็นวัยรุ่นก็สามารถใช้ได้คือจริงๆผมเองตอน 20 ปลายๆผมเริ่มใช้แล้ว Guerlain ผมว่า Guerlain มีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ทำให้คนเอเชียเองก็ตามสามารถใช้แล้วไม่แพ้ ใช้แล้วไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนียวเหนอะหนักจนเกินไปรวมถึง product อื่นเช่นน้ำหอมเป็นต้น
อ่ะพี่ไมค์คะหนังค่ะเป็นไงคะแมนสรวงตอนนี้
ครับ ครับ ตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 3 ในการฉายในโรงแล้วแมนสรวงครับจริงๆต้องขอบคุณ พี่ๆสื่อทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การ support สนับสนุนมาตลอดและขอบคุณกับคนที่มีโอกาสเปิดใจเข้าไปดูแมนสรวงเพราะจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะคิดว่า แมนสรวงเป็นภาพยนตร์ที่ขายความจิ้นหรือเปล่าความวายหรือเปล่าซึ่งหลายๆคนเปิดใจแล้วเข้าไปดูแล้วคอมเมนต์ออกมาก็ positive ซะส่วนใหญ่ ซึ่งทุกคนมีความสุขนะที่ได้ดูคนที่ negative ผมก็มีโอกาสได้คุยกับเขาอะเขาก็ยังเป็น negative แต่ในเชิงของ happy ทุกคนจะบอกว่าอย่างแรกคือคุ้มที่เข้าไปดู อย่างแรกคือคุ้มที่เข้าไปดูอย่างที่สองก็คือเขาโอเคคนนี้อาจจะติดเรื่องนึงคนนี้อาจจะชอบเรื่องนึงแต่สุดท้ายทุกคนมีความสุขที่ได้เข้าไปดู ปีที่3แล้วนะรีบไปดูนะรีบไปดูกัน
ถึงจะไม่จิ้นแต่คนก็ยังฟินฉากบนต้นไม้ของเราอะ
จริงๆมีหลายฉากอยู่นะผมว่าถ้าจะมองในแง่นั้นนะครับแต่ว่าฉากบนต้นไม้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่ตัวเขมและฉัตรเขา หนัก อะไรบางอย่างมีการคุยแล้ว รู้ถึงนิสัยใจคอ
จริงๆตอนนี้อ่ะมันไม่ได้แค่อยู่ในไทยแล้วอะค่ะมันเริ่มโปรโมทไปต่างประเทศแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ได้เอา ความเป็นแมนสรวงคือความเป็นแมนสรวงมันมีความไทยที่สวยงามที่เป็นสไตล์ mix culture บวกกับเนื้อเรื่องแบบสืบสวนสอบสวนนะมันย่อยง่ายสนุกแล้วก็สอดแทรกความเป็นไทยแบบเต็มอิ่มในนั้นน่ะเรามีโอกาสได้โปรโมทผ่าน Instagram ของเรา ผ่าน Instagram ของค่าย และก็จะได้ไปโปรโมทที่ประเทศเพื่อนบ้านเป็นต้นและประเทศอื่นๆอีกตามแผนที่วางไว้ครับซึ่ง happy นะจริงๆแล้วการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการรักษาและขยายในเรื่องพวกนี้มันเป็นอะไรที่ผมเป็นคนไทยอ่ะผมก็ภูมิใจแล้วก็อยากฝากเพื่อนๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆความเป็นไทยอัตลักษณ์แบบไทยเนี่ยมันมีความสวยงามและมีความเจ๋งมากถ้าเราได้ไปสัมผัสเปิดใจแล้วเข้าไปดูจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ควรรักษาไว้อย่างยิ่ง
หลายๆคนเขากลับมาดูหนังไทยเพราะว่าแมนสรวงค่ะพี่มายมันแบบ เราในฐานะนักแสดงอ่ะมันมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ดีใจในแง่ในดีใจในมิติของการทำงานบันเทิง คือเราต้องการแต่พี่ต้องการส่งความสุขต่อผ่านงานบันเทิงแต่แรกใช่ไหมครับการที่เราได้ส่งความสุขและได้รักษาอะไรดีๆของไทยต่อไปได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างสรรค์ในวงการภาพยนตร์ก็เป็นสิ่งที่ดีคือผมไม่เคยมองว่าเป็นการแข่งขันหรือเป็นการอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ว่าทำงานอะไรผมมองว่า งานมันควรจะรังสรรค์ ไปด้วยกันแล้วการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วทำให้หลายๆคนมีโอกาสได้เข้ามาดูหนังในโรงภาพยนตร์ผมดีใจมีความสุขเพราะจริงๆบรรยากาศในโรงภาพยนตร์คือบรรยากาศหนึ่งที่ ซึ่งทำไม่ยาก แต่ว่าหลาย ๆ คนไม่มีโอกาสได้ทำแล้วก็หลงลืมไป วันที่เราได้มาดูกับคนที่เรารัก วันที่เราได้มาดูแล้วเราได้ตั้งใจดู2-3 ชั่วโมงเนี่ย มันทำให้เราได้อะไรหลากหลาย ทั้งความสนุกทั้งแง่คิดหลาย ๆ อย่างจากหนังทำให้เราได้คุยกับตัวเองหลังออกนอกโรงก็ชวนใครได้ดูก็ดีใจครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ดูก็ชวนนะครับ แมนสรวงยังอยู่ในโรงภาพยนตร์อยู่ครับ
อย่างหลายคนก็อยากให้มันเป็นซีรีส์ด้วยค่ะพี่มายเหมือนกระแสมันเรียกร้องว่าเออให้มันเป็นซีรีส์
อ๋อ ก็ต้องดูว่าซีรีส์เรื่องไหนน่าทำใช่ไหมฮะจริงๆแมนสรวงมันมีโอกาสเป็นซีรีส์อยู่แล้ว เพราะว่ามันมี layer และละเอียดของตัวละครอีกเยอะ ก็ต้องดูว่าระหว่างแมนสรวงกับคินน์พอร์ชภาค2ไหนจะมาก่อนกัน อันนี้พูดเล่นนะอันนี้พูดเล่นนะ
ถามว่ามีสิทธิ์แล้วจริงๆใช่ไหม
อันนี้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไม่แต่ว่าถ้าถามใจผมเนี่ยด้วยความที่เราก็รักคินน์พอร์ชมากๆนะครับ เราก็อยากมีโอกาสที่จะได้ ทำคินน์พอร์ชต่อไป ทำให้หลายๆอย่างในคินน์พอร์ชสมบูรณ์แบบมากขึ้น และตัวแมนสรวงเองผมมองว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ทำเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนัง อาจจะเป็นซีรีส์เอยเป็นละครเวทีหรือเป็น อะไรก็ตามเนี่ยบนจอทีวีมันคงเป็นอะไรที่ดี เพราะทุกคนที่ได้ดูแมนสรวงก็จะได้เห็นความเป็นไทยเรื่อยๆคือจริงความเป็นไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรำไม่ใช่ของเรื่องตะโพนนะครับ ถ้าได้ดูแล้วจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องว่าวเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมันแค่ส่วนหนึ่ง
หลังจากนี้จะเดินสายไปโปรโมทที่ประเทศไหนบ้างคะ
ที่มี plan แล้วตอนนี้มีลาว มีเวียดนาม ใกล้ๆเพื่อนบ้านแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศที่ ยังไม่จบดีลแต่อีกหลายประเทศครับ ก็พยายามจะเอา หนังไทยเรื่องนี้ความเป็นไทยหลาย ๆ อย่างไป ขยายและ launch ให้คนต่างชาติได้ดู มากที่สุด
แต่ก่อนจะไปต่างประเทศล่าสุดก็สานฝันการเป็นสสแล้วขึ้นรถแห่เป็นไงเอ่ย
แห่ซีนใหญ่เหมือนกัน
ขึ้นรถแห่
แห่โปรโมทแมนสรวง
ก็ดีครับ ดีขอบคุณมากนะครับ วันนี้ที่มาเดี๋ยวได้คุยกันในสภาต่อ <laughs> ไม่ใช่ ก็จริง ๆ แล้วมีความสุขคือมันโอเคมันสนุกแหละที่เราได้แบบ ขึ้นรถแห่เหมือนหาเสียงปราศรัย แต่ว่าความสนุกก็คือเราเหมือนได้อยู่ใกล้ๆแฟนๆอีกแบบหนึ่งได้โปรโมทแมนสรวงในรูปแบบที่ คนโคราชที่ได้พบเห็นเขาก็อมยิ้มอ่ะ ตอนขึ้นรถแห่ก็จะมีแบบอาม่า โบกมือโบกมือเราหวัดดีเขาก็ยิ้ม รับไหว้แล้วเขาก็แบบอมยิ้มมีความสุข มันเป็นเหมือนแบบ เทศกาล pop up ขึ้นมาให้เขาได้ enjoy ครึ่งวันครับ
ยังไงถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ต้องเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์เนาะ
ใช่ วันนี้ยังมีในโรงภาพยนตร์อยู่เขาเป็นจริงๆฉายตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาเข้า week ที่ 3 แล้วก็ตอนนี้ ก็อยากให้ทุกคนไปดูครับ ยังมีโอกาสอยู่อย่าลืมไปดูนะครับแมนสรวง
โอเคค่ะ
ครับ โอเคนะเสริมนะ
พี่ไมค์ก็มีนะคะ